ว่ายอมรับว่าตอนนี้จริงๆแล้วก็ยังปรับตัวไม่ได้ว่าในบ้านหลังเนี้ยทุกคนดูเราอยู่อะไรเงี้ยค่ะก็ยังยังคงเป็นตัวเองซึ่งยังคิดไม่ได้ซึ่งเป็นตัวเองที่คิดอะไรก็พูดเลย เหมือนเมื่อก่อน แต่ แต่พอมาได้ทำโทษอะไรเงี้ยค่ะก็คิดได้ว่า เออจริงๆแล้วเรามาอยู่ตรงเนี้ย เรา คือชอบชอบแบบไม่ได้เตือนสติตัวเองว่าแบบทุกคนดูเราอยู่อะไรเงี้ยค่ะ คือตอนแรกตอนแรกก่อนที่จะเข้ามาก็ก็ยังยืนยันกับตัวเองว่าจะเป็นตัวเองเนี่ยแหละร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าใครจะไม่ชอบก็ต้องไม่ชอบที่เราเป็นเราร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะหนูให้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือเต้ยถ้าคนจะชอบเต้ยก็คือชอบที่เต้ยเป็นเต้ยอย่างนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่ชอบก็ไม่ชอบที่เต้ยเป็นอย่างนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ในเมื่อ มันมันอาจจะทำได้ไม่ทุกอย่างอาจจะเป็นการพูดการจากิริยามารยาทซึ่งมันอาจจะ ขัดต่อกับสังคมไทยแล้วก็ขัดต่อความคิดของคนไทย ก็ขอโทษด้วยค่ะขอโทษทุกคนแล้วก็ ขอโทษคุณครูขอโทษ คนข้างนอกขอโทษคนที่ชื่นชอบเต้ยขอโทษแฟนๆด้วยค่ะที่เต้ยทำตัวไม่ดีแล้วก็จะปรับตัวค่ะต่อไปนี้ก็จะไม่พูดพาดพิงถึงใครแล้วก็จะทำตัวให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่น้องๆแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะคะในการที่อยู่บ้านหลังนี้ก็ ขอขอบคุณนะคะที่ที่ส่งให้เต้ยได้อยู่ถึงวีคที่เจ็ดนะคะแล้วก็จะขอขอโทษเพื่อนๆในบ้านด้วยนะคะเพราะเต้ยเป็นคนปากไม่ดีอะค่ะบางทีอาจจะพูดอะไรแรงๆไปทั้งต่อหน้าและลับหลังซึ่งบางทีเต้ยก็บางทีว่าแบบสมมติเหินฟ้าอย่างเงี้ยก็รู้อยู่ว่าแบบก็กัดคือชอบกัดกัดกัดอย่างเงี้ยกัดเพื่อความสนุกพอกัดปุ๊บเพื่อนๆหัวเราะเราก็มีความสุขเหมือนแบบเราเป็นคนอย่างเงี้ยเราเป็นคนเหมือนแบบกัดแล้วมันสนุกมันก็เออมันก็สนุกคนมันก็สนุกดีอะไรเงี้ยแต่เราไม่ได้คิดว่าแบบเออแฟนคลับเขาจะโกรธหรือเปล่าคนข้างนอกเขาจะโกรธหรือเปล่าคือเต้ยไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเลยอะค่ะคิดแต่แต่ถึงตรงเนี้ยว่าแบบเราเห็นใครบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็ต่อไปนี้ก็คงไม่พูดแล้วค่ะแล้วก็ขอโทษบีมที่แบบเต้ยอาจจะพูดพาดพิงถึงบีมบ่อยเพราะเต้ยเต้ยเสียใจอะไรเงี้ยเอออันนี้พูดตรงเลยนะแบบแบบทำไมทำไมนะแบบทำไมบีมถึงเปลี่ยนไปขนาดนี้คือแบบไม่ได้พูดถึงเรื่องอะไรแค่แบบเมื่อก่อนเฮ้ยมีมีอะไรบีมแบบปรึกษาเต้ยตลอดเลยอะก่อนเข้าบ้านปรึกษาทุกเรื่องเลยอะแต่พอเหยียบเข้ามาในบ้านหลังเนี้ยปุ๊บอะ บีมไม่พูดแบบไม่ปรึกษาเต้ยเลยแบบมันมันคือเต้ยแบบในฐานะที่เพื่อนสนิทเต้ยแบบทำไมอะไรเงี้ย แล้วก็อาจจะเกี่ยวกับ แฟนๆบีมซึ่งตอนแรกเต้ยก็รู้สึกแบบกลัวอะไรเงี้ยกลัวว่าแบบเต้ยอยู่สนิทกับบีมมากไปกลัวจะแบบเขาจะไม่ชอบหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะก็ทำตัวไม่ถูกอีกแล้วพอบีมแบบสนิทกับพี่เบลใช่ไหมเต้ยก็ทำตัวไม่ถูกอีกอะคือคือไม่รู้จะทำตัวไงจริงๆอะไรเงี้ยก็อาจจะอึดอัดเต้ยอะอึดอัดก็คือบอกทุกคนว่าเต้ยอึดอัดแต่ว่าก็ไม่ได้ว่าอะไรเต้ยก็คุยกับพี่เบลปกติแล้วก็บอกทุกอย่างให้เต้ยรู้สึก แล้วก็รู้สึกในวีคที่เต้ยต้องร้องคู่กับพี่เบลอีกอะอันนั้นโคตรกดดันเลยอะเหมือนแบบ มันรู้สึกอะไรหลายอย่างหลายอย่างที่แบบเพื่อนสนิทเราไปแบบเฮ้ยเบลเบลเนี่ยแบบเฮ้ยปกติอะ week สอง week ก่อนหน้าเนี้ยบีมมีอะไรเต้ยก็คืออยู่คนละทีมนะคะอันนี้พูดตรงๆนะพูดตรงๆแล้วทุกคนก็คงได้ยินตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วเหมือนแบบ คือสมมุติแกแกจะแข่งกับถังเบียร์ใช่ไหมวีนะฉันก็ยังมาแบบแกต้องอย่างนี้แกต้องอย่างนี้นะแกสู้ๆนะแกเป็นแกแกอย่างเงี้ยแต่พอปุ๊บพอเต้ยแข่งกับเบลปุ๊บบีมแบบเต้ยเห็นนะเต้ยมองเห็นเลยตอนแบบเช็คคิวแบบบีมแบบ เฮ้ยแบบเฮ้ยโอเคอะไรเงี้ยแล้วแบบเฮ้ยเราเห็นภาพนั้นแล้วเราแบบรู้สึก fail มากก็แบบเฮ้ยทำไมวะเราเราเพื่อนแกปะวะอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยเต้ยก็เคยพูดกับบีมไปแล้วอะไรเงี้ย มีคนยกมือเขา
แอบขอพูดนิดนึงก็คืออันนี้ด้วยเหตุผลนี้ด้วยที่ทำให้หนูรู้สึกอึดอัดกับบีมนิดนึงค่ะที่แบบว่า เออเหมือนช่วงหลังมาสนิทเพราะว่าตอนแรกเขาสนิทกับเต้ยแล้วเหมือนแบบว่า มันจะมีช่วงหนึ่งเนาะที่เรารู้สึกแปลกๆอ่ะ
เราจะรู้สึกแปลกๆกันเองแบบ
ใช่เราจะรู้สึกแปลกๆด้วยกันสองคนว่าแบบเออยังไงวะทำอะไรผิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยทำให้แบบว่า
เดี๋ยว
รู้สึกอึดอัดที่บีมต้องมา take care มาทำข้าวให้อะไรอย่างงี้ให้ค่ะ
เราก็ไม่ได้ take care ตรงนู้น
อืม ใช่ค่ะทั้งที่แบบว่า
แต่ไม่ได้เกี่ยวว่าต้องมาทำให้ด้วยนะ
คือคือก่อนหน้านี้ที่เราเดินสายโปรโมทสปอนเซอร์อะค่ะ เบลนับประโยคที่คุยกับบีมได้เลย แต่ว่าเข้ามาในบ้านเนี่ยคือเขาไม่ได้คุยกับเต้ยเหมือนเดิมเบลก็เลยรู้สึกว่าเอาแปลกๆหรือเปล่าวะ นี่แบบว่าไม่รู้เกาะกระแสเออหรืออะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่ารู้สึกอึดอัดนิดนึงก็เลยแบบ
อืม
เออ
มันอาจจะเกี่ยวด้วยแหละที่วีคเนี่ยเต้ยโดนเพราะเหมือนแบบเราเราพูดกันทุกอย่างที่เราอยากจะพูดอะค่ะเหมือนแบบเต้ยกับพี่เบลอึดอัดกันมานานแล้วก็เลยแบบก็เลยเคลียร์กันว่าแบบมันเป็นอย่างนี้นะเต้ยรู้สึกอย่างนี้เต้ยรู้สึกอย่างนี้พี่เบลรู้สึกอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็เลย ค่ะ ค่ะ แต่คือคือที่เราคุยกันแล้วก็บริสุทธิ์ใจเพราะเราก็ติด wireless แล้วก็คุยกันไม่ได้แบบว่าแอบถอด
ใช่
wireless แล้วไปคุยอะไร
แต่ซึ่งมันอาจจะไม่ดีต่อแฟนคลับบีมเบลหรืออะไรก็ตามแต่เต้ยคือมันอึดอัดจริงๆถ้าแบบคนไม่อยู่ในเนี้ยมันมันไม่รู้หรอกมันแบบมันอึดอัดอะมันเหมือนแปลกๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบเคลียร์กับพี่เบลแต่ขอโทษขอโทษแฟนคลับบีมแล้วก็แฟนคลับบีมเบลคือไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้อะไรมันแย่หรือเปล่าเนี่ยก็คืออันนี้เป็นเรื่องของบีมเบลแล้วแต่ว่าเรื่องเต้ยเต้ยเต้ยพูดไปประมาณนึงแล้วแหละว่าเต้ยรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ขอโทษขอโทษที่ที่เป็นแบบนี้ แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะก็เป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วมีขอโทษอะไรไหมคะ อืม
ขอโทษ ขอโทษอะไรอีกอะขอโทษมหาลัยที่พูดที่พูดไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะคือเต้ยแบบสนุกปากอะพูดจริงๆคือเป็นคนแบบไม่ยอมคิดอะไรไม่คิดอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ว่าได้แหละเต้ยผิดจริง ก็ก็ยอมรับทุกอย่างถ้าแบบคนจะไม่ชอบคนจะเกลียดอะไรเงี้ยเพราะว่า ไม่ยอมคิดเองอะไม่ยอมไม่ยอมเตือนตัวเองว่าเราอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยแต่ต่อไปเนี้ย พูดเลยว่าจะไม่จะไม่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแล้วแล้วก็จะไม่พูดพาดพิงถึง อะไรก็ตามแล้วค่ะก็สำนึกแล้วว่าเราทำไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ย ก็จะจะมันมีหลายๆอย่างที่ทำให้เต้ยอะ ไม่ยอมรับตัวเองว่าเต้ยมาอยู่จุดนี้อะค่ะเหมือนเต้ย เต้ยไม่กล้าคิดว่าแบบคนจะรู้จักอะค่ะเต้ยไม่กล้าคิดว่าคนจะรู้จักเราหรือเปล่าหรือว่าเราจะมีแฟนคลับไหมเต้ยก็เลย ไม่กล้าคิดตรงนั้นเต้ยเลยแบบทำตัวเป็นคนปกติ
จะไปคิดทำไมอ่ะ
ค่ะ
ไปคิดทำไม
ไม่ค่ะถ้าเราถ้าเราคิดว่ามีคนมองเราอยู่มีคนชอบเราอยู่มีคนเนี้ย คือคือมันดีค่ะแต่ว่าเต้ยแค่กลัวว่าออกไปแล้วมันไม่มีเต้ยจะแบบเต้ยจะ จะรู้สึกไม่ดีอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าแบบไม่มีใครสนใจเราหรอกอะไรเงี้ย
ปรุงแต่งอีกแล้วปรุงแต่งอีกแล้วเห็นไหม ปรุงแต่งอีกแล้ว
จริงเหรอ
มันเป็นความกลัวค่ะครู
ปรุงแต่ง
ไม่ก็แค่แบบแค่คิดว่าไม่มีคนสนใจเราก็เลยแบบเป็นตัวเอง
อยู่ตลอดเวลา ก็แค่คิดก็แค่นั้นแหละปรุงแต่งแล้วก็ทำให้เรา เวิร์นเวอร์ไปเรื่อยๆ
ค่ะก็
เดี๋ยวต้องคุยกันอีกเยอะสองคนเนี้ย
ค่ะก็ ต่อไปนี้ก็จะไม่ไม่พูดแล้วค่ะแล้วก็จะมีสติแล้วค่ะ ก็
โอเคนะเขาคอยดูนะเรารับปากแล้วนะ
ก็คอยดูว่าปากเลยจะเปลี่ยนไปไหม <laughs> ก็ขอโทษที่ปากไวไปหน่อยแล้วก็ไม่ได้คิดวันนี้ก็สนุกปากเฉยๆอะไรเงี้ยขอโทษจริงๆค่ะ
โอเค ต่อท่านต่อไปครับ
ยาวปะล่ะ
ก็สวัสดีค่ะ นันวียี่สิบสองนะคะ ก่อนอื่นก็ต้อง คือเต้ยพูดยาวมากบางอย่างก็ลืมไปนี่ <laughs> ยาวมากจริง